สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะจะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่จะเป็นการพับแบบดอกเพชรกาญจนานะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะเราไปดูวิธีการทำนะคะ เริ่มต้นการทำค่ะขั้นตอนแรกนะคะเพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว35 เซนติเมตรจำนวน4เส้นจากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดเรามาเริ่มพับกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะเพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมดค่ะ จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่3 เซนติเมตร และต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มการทำฐาน4สุดท้ายเส้นที่4คล้องเส้นที่3โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่1จากนั้นดึงปลายของเส้นที่3ลอดผ่านเข้ามาค่ะต่อมาก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงกลางฐาน จากนั้นนะคะเราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นค่ะ สุดท้าย ซ้ายพับไปขวาแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่1จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆพลิกกลับด้านจากนั้นนะคะเราจะทำการสอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้น และเมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆพลิกกลับด้านจากนั้นนะคะเราจะสอดปลายเส้นริบบิ้นกระจายออกให้เป็นฝั่งละ2เส้นเริ่มต้นการทำเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนสอดลงมาด้านล่าง ขวา สอดไปซ้าย ล่างสอดขึ้นบน และสุดท้ายซ้ายสอดไปขวาค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบชั้นที่1เริ่มต้นการทำนะคะเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายเพื่อนๆจับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางซ้ายมือในรูปแบบนี้ จากนั้นจับปลายเส้นนะคะ วนมาทางด้านหน้าให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับแนวเส้นพลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านบนของเส้นที่เราทำอยู่ สอดเข้าไปเป็นลักษณะมุมตรงค่ะ เริ่มเส้นที่2หมุนฐานเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ และริบบิ้นเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือด้านบนเหมือนเดิม ก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ ปลายเส้นผูกแล้วดึงให้กระชับแล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้ระยะตามที่เหมาะสมเหมือนเดิมค่ะ และริบบิ้นเส้นที่3ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือด้านบนเหมือนเดิมก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ ทำแบบนี้วนไปละค่ะจนกว่าจะครบทั้ง4มุมค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบดอกตรงกลาง เริ่มต้นการทำนะคะ เส้นที่1ทางด้านซ้ายมือ จะเป็นเส้นในการทำในรอบนี้ ในส่วนของเส้นแนวตรงด้านบนฝั่งขวาตรงนี้เพื่อนๆดึงหลบโค้งเข้าหาตัวก่อนค่ะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่1ทางด้านซ้าย เพื่อนๆจับแนวเส้น จับโค้งมาทางด้านขวาในลักษณะนี้เลยค่ะ จากนั้น จับแนวเส้นนะคะ โค้งคว่ำลง แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่เราดึงหลบ สอดเข้าไปเป็นลักษณะมุมตรงค่ะ ต่อไปเส้นที่2หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ เส้นแนวตรงด้านบนฝั่งขวาดึงหลบโค้งเข้าหาตัวก่อนเหมือนเดิม จากนั้นเส้นที่2ทางด้านซ้ายก็ทำเหมือนกันค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งไปทางด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จับแนวเส้นโค้งคว่ำลง และสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่เราดึงหลบ ต่อไปเส้นที่3หมุนฐานไปทางด้านซ้าย เส้นแนวตรงด้านบนฝั่งขวาดึงหลบโค้งเข้าหาตัวก่อนเหมือนเดิมจากนั้นริบบิ้นเส้นที่3นะคะ ก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ เริ่มเส้นที่4หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อน และริบบิ้นเส้นที่4ก็ทำแบบเดียวกันค่ะ และเมื่อเราทำกลีบตรงกลางครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านจากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบมุมสามเหลี่ยมด้านข้างในลักษณะนี้อีกหนึ่งรอบ เริ่มต้นการทำนะคะ เส้นที่1ในรอบนี้ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นนะคะ บิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านซ้าย จากนั้นจับแนวเส้นโค้งมาทางด้านขวา แล้วก็จับแนวเส้นพลิกหงายขึ้น และสอดปลายเก็บเข้าไป ด้านบนเส้นที่เราทำอยู่จบเส้นที่1เริ่มเส้นที่2หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อน และริบบิ้นเส้นที่2นะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนกันเลยค่ะ เราก็ทำในรูปแบบเดียวกัน จนกว่าจะครบทั้ง4มุมเหมือนเดิมนะคะ และเมื่อเราทำครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบตรงกลางอีกหนึ่งครั้ง เริ่มต้นการทำค่ะเส้นที่1ทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นการทำในรอบนี้ จากนั้นเส้นแนวตรงด้านบนฝั่งขวาตรงนี้เพื่อนๆดึงหลบโค้งเข้าหาตัวก่อน จากนั้นเส้นที่1ทางด้านซ้าย จับแนวเส้นนะคะ โค้งไปทางด้านขวาในรูปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นจับแนวเส้นพลิกหงายขึ้น และสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่เราดึงหลบ เป็นการสอดเข้าไปเป็นลักษณะมุมตรง ปลายเส้นจะโผล่เข้าไปในกลีบเราก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะกลีบสามเหลี่ยมตรงกลางในรูปแบบนี้ ต่อไปค่ะเส้นที่2หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อน เส้นแนวตรงด้านบนฝั่งขวาดึงหลบโค้งเข้าหาตัว และริบบิ้นเส้นที่2ทางด้านซ้ายก็ทำในรูปแบบเดิมค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้ว จากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกค่ะ อีกหนึ่งฝั่งก็ตัดในรูปแบบเดียวกันก็ได้ค่ะ และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ ตรงส่วนของฐานหลังก็ฐานเหรียญด้านหลังก็จะได้ในรูปแบบนี้ และตรงส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านหน้าสวยงามแล้วก็น่ารักมากๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ